สวัสดีครับ วันนี้น้าโรก็จะมาตกปลาหมายธรรมชาตินะครับ ช่วง ประมาณสี่โมงเย็นนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ จะออกมาช่วงเย็นนะครับช่วงเวลาว่าง ก็แดดก็ไม่ค่อยร้อนด้วยนะครับ เราจะเดินไปดูหมายกันนะครับ จะเป็นหมายป่าบัวนะครับ ก็จะเป็น อันนี้มันตีปลาช่อนครับเหยื่อสด เป็นเขียดบัวเหมือนกัน หาจับเมื่อคืนนะครับ ตัวเล็กๆ วันนี้ใช้คัน เวท แปด แปดสิบ แปดสิบเจ็ดปอนด์นะครับ ของไพโอเนีย เวทอ่อนๆนะครับปลาช่อนเพราะเหยื่อเราเล็ก สาย พี อี ก็เป็นสาย พี อี สามนะครับ หมายพวกนี้เราต้องเดินเท้าเข้านะครับ ก็คือเป็น หมายธรรมชาติ เราต้องจอดรถไว้แล้วเดินเข้ามานะครับ โอ้โห ดอกบัวกำลังออกดอกอย่างสวยเลยครับ อาจจะหญ้าเยอะรกไปหน่อยนะครับ วันนี้น้าโรก็มาคนเดียวอีกแล้วนะครับ นี่นะครับก็คือตามนี้นะฮะ น่าจะมีตัวมั้ง คนไม่ค่อยไม่ค่อยเข้ามานะครับ มันเป็นแอ่งน้ำแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาครับ เขาทำนาปังนะครับ บริเวณนี้ก็นะปลาน่าจะลงอยู่บริเวณนี้ โอ้โหแดดส่องเลยครับ ดูกล้องก่อน มองไม่เห็นเหมือนกันครับ จะตก โอ้โหมาเลย ยังไม่ถนัดมือนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนคันเปลี่ยนรอก เหยื่อก็เบาครับ เหยื่อเขียดเล็กๆนะครับเหมาะปลาช่อน ตัวเบ็ดกับตัวเบอร์เล็กๆนะครับ เวลาปลากัดแล้วก็ส่งสักสองสามวิก็วัดเลยนะครับ คันอ่อนส่งนานไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันพาไปพันหญ้าพันอะไร ตีไม่ค่อยไปครับ เหยื่อน้ำหนักเบาแล้วก็สายใหญ่ด้วย อันนี้น่าจะพี่ อี สาม นะครับเนี่ย ตีล่อปลาก่อนนะครับ ปลามันไม่กินง่ายหรอก ถ้าไม่บังเอิญจริงๆครับมัน ไม้เดียวก็กัด แล้วปลาเคี้ยวๆตีเป็น สิบยี่สิบไม้ครับ ตีไปเรื่อยๆ แต่คิดว่าน่าจะมีตัวนะฮะ เป็นเป็นเหมือนสระน้ำเป็นเหมือนแอ่งน้ำเนี่ยครับ เวลาเขาเกี่ยวข้าวปลาน่าจะลงมาอยู่ตรงนี้หมดนะ โอ้โหสี่โมงแดดนะครับ ร้อนมากเลย แต่คันนี้นะครับ แปดสิบเจ็ดของ Pioneer เนี่ย งัดปลาชะโดมา ไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัวแล้วนะครับ ปลาชะโดหนึ่งกิโลถึงห้ากิโลนะครับ เห็นคันเล็กๆแบบนี้ทนมากเลยนะครับ ราคาหกร้อยกว่าบาท ใช้ทนมากๆเลยหลายปีแล้วครับตัวนี้ แต่ไม้รกๆแบบนี้น่าจะเวทสักสิบสองยี่สิบห้านะครับ แต่สายพี อีอะไรก็ไม่ทนครับถ้าตีในป่าบัวเงี้ย เพราะว่า ลำต้นมันมีหนามนะครับ มันจะขูดสาย สายก็จะเป็นขุยง่ายนะครับ ต้องเปลี่ยนสายบ่อยนะครับ ข้อเสียตกป่าบัวนะครับ สายพี อีเราจะขึ้นเป็นขุยง่ายแล้วขาดง่ายเนี่ย แต่สายพี อีตัวนี้ถูกนะครับ ก็ม้วนละร้อยกว่าบาท หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร เอามา ใช้ ครั้งละสี่สิบเมตรใช้ได้สามถึงสี่ครั้งนะครับ ต่อม้วนหนึ่งเราตก ได้หลายเดือนเลยนะครับ สาย พี อี ถ้าเป็นเหยื่อสด หมายป่าบัวเงี้ยก็ แนะนำก็ พี อี สาม สี่นะครับ พี อี หนึ่งกับ พี อี สองเล็กไปนะครับขาดง่าย เป็น พี อี สามกับ พี อี สี่นะครับ เนี่ยตีได้ไปไม่ไกลครับส่งเหยื่อได้ ประมาณ ยี่สิบเมตรฮะ วันนี้เราจะตกแค่ตรงนี้นะครับ เนี่ยสี่โมงจะตกถึงห้าโมงเย็นเลยฮะ จะลุยสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ โอ้โหสี่โมงเย็น เดือนเมษาร้อนมากเลยครับตอนนี้ ร้อนสุดๆเลย เงียบไม่มีเสียงกัดเลยเลยครับ เวลาเราตกปลานะครับเราจะมี สมาธินะครับคือเราไม่ได้คิด วอกแวกไปไหนครับจิตใจเราก็จะจะ เพ่งเล็งตรงเหยื่อแล้วก็กับสายน้ำ ตรงที่เราตกนะครับ ก็เป็นการ ผ่อนคลายนะครับ เราก็จะ ออกจาก บ้านมาแล้วก็มาตกปลาผ่อนคลายนะครับ ช่วงเย็นๆ ได้ปลาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ น้าโรตกทุกวันครับ นานๆนานๆทีถึงจะได้